จ้า แล้วได้ข่าวเดี๋ยวนี้ตำรวจพกข้าวแค่จานเดียวเหรอครับ
ได้ข่าวว่ามีตำรวจพกจ้างแค่คันเดียวคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปเรียบร้อยเอ้ย
เฮ้ย โทษที
โอ้โห
แข็งอยู่
ผิวจัด
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ตำรวจพกข้าวได้แค่จานเดียวเหรอครับ
ถูกครับในตัวไม่มีข้าวครับ
แสดงว่าเพิ่งกินไป เฮ้ยเดี๋ยวปุ๊บ
แม่ผิวซะด้วย
ยาฮู
เรือเรือมันไม่คว่ำอ่ะมันพลิกเองได้คันเนี่ย
ผมพลิกผมพลิกผมพลิกใจเย็นผมพลิกเอง
อ๋อโอเคโอเคเขาบอกว่าเรือมันไม่ได้พลิกเองผมพลิกผมพลิกเขาบอก เออคุณคุณโจรชื่ออะไร
ชื่อโจร
ชื่อโจรอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบสาม
แล้วทำงานอะไร
ทำงานก็ทำงานทำงานหากินไปเรื่อยอ่ะ
เขาบอกว่าชื่อโจรอายุยี่สิบสามทำมาหากินไปเรื่อยไม่ต้องยุ่งเขาบอกเนี่ย
อันนี้ส่วนตัวเปล่า
เอ้าไม่ใช่พูดผิดพูดผิด
อ๋อ ตำรวจครับ มัน
เขาบอกว่าเขามีแบบว่าของล็อกอินอะหัวใจอะ
ยาฮู คุณตำรวจเร็วหน่อย
ความชนกันเองทำไมวะ งงวะ
ไม่เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ตีกันได้ไหมรักกันรักกัน เห็นเกาะแล้วเหมือนชีวิตกูจะหายไปอีกไม่นาน
รักกันรักกัน
ขออนุญาตเซตลูกซองละกันโอเคไหม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เอายิงเลยถึงเกาะยิงเลยลูกซองโอเคไหม
ก็เอาเลยถ้าออกถ้าถ้าสมมติลุกจากลุกจากไอ้ทะเลปุ๊บผมก็ยิงแค่เอง
มา
แค่ลุกปุ๊บผมก็ยิง
มาใครใครใครลุกก่อนก็เสียเปรียบ
ก็เอาเลยได้เลยเพราะลูกซองมันใช้ในน้ำไม่ได้
โอเคไหม ปืนมันก็ใช้ในน้ำไม่ได้แต่ตำรวจอุ้มในน้ำได้
ผม แต่เพื่อน แต่เพื่อนผมอยู่ในน้ำบึ้ม
โอ้ฉลามด้วย ผมบอกเขาเพื่อนผมอยู่บุ้มเลย มีฮอไหมมีฮอไหมมีฮอไหมขอฮอที่เกาะหน่อย
ไม่ต้องกลัวมันไม่เจ็บ
ขอขอฮอที่เกาะหน่อย
มันแป๊บเดียว
โอ้ยเกาะไม่มีตำรวจสักคน มึงมึงเอาฮอมามึงอย่าเอาเรือมามันช้า โอเคไม่ มีใครมีฮอ คุณโจรไม่มีคนมีฮอหรอกถูกปะล่ะ
ถูก
กูตายกูดูทรงละ
ไม่ไปแล้วเปลี่ยนใจดีกว่า
เอ้าทำทำไมนี่ เขาบอกว่าไม่ไปแล้วเปลี่ยนใจดีกว่า ให้วนวนวนเลิกเกาะให้ให้คันหนึ่งดีว่ามีเพื่อนเขาอยู่หรือเปล่า โจรเมื่อยหรือเปล่าเมื่อยไหมนี่
ไม่เมื่อยเลย
เมื่อยหน่อยก็ได้ นี่แบบว่ากินลมชมวิวเลยนะนี่นึกว่ามาออกทริป
ชิวจัด
ชิวจ้า
ผมอยากรู้ว่าตำรวจขโมยเรือโจรได้ปะ
ขโมยได้ดิทำไมจะขโมยไม่ได้อะ
อ๋อ แล้วตำรวจเป็นขโมยเหรอ
ไม่ขโมยก็แบบว่าการเอาตัวรอดไงถูกไหมล่ะ
การเอาตัวรอด
ถูกเดี๋ยวโดนแทงไง
ไม่เข้าใจอะดิ
ถามว่าขโมยได้ไหม มันอยู่ที่ว่า ถ้าอยู่ดีๆไปขโมยอะไม่ได้เข้าใจเข้าใจไหม
อ๋อถ้าสมมติมีคนทำร้ายแล้วขโมยหนีมันได้
ขึ้นขึ้นหลบอะไรแบบเนี้ยจะได้
อ๋อแต่ถ้าไม่มีใครทำร้ายก็ขโมยไม่ได้
ถูกได้ถูก
อ๋องั้นผมไม่ทำร้ายแล้วห้ามขโมยเรือผมเพราะมีเรือมารับผมแล้ว
ถูก อะไรนะ
หาทางกลับเองนะเจอกัน
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ขโมยนี่ไปด้วยคิดถึง
ไม่ ก็เดี๋ยวลงเรือผมลงแล้ว
อยากอยู่ด้วย กลับก็ไปด้วยไง
ก็ไปเลยก็ตามมา
ก็ไปกับเราด้วยไงถูกไหมล่ะ
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลพี่
น้องอยู่ไหนแล้ว
มีมีเรือมีเรือยาวๆปะไอเรือที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะ
จอนน่ะมี
มีใช่ไหม
ที่จอนน่ะจอนน่ะมีจอนน่ะมี
อ๋อ
พี่มีพี่ไม่มี
คือผมต้องการเรือคันหนึ่งแล้วมายิงตำรวจแล้วก็ไปด้วยกัน แต่ผมว่าเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวข้อความไป
อ่ะ แล้วจะเกาะเอาตอนไหน
เก็บไว้ก่อนแล้วกันพี่ เก็บ
เอ๊ะ
ครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับ
ยังอยู่ยังอยู่ดี
เออ
ทำไมมันยิงไม่โดนอ่ะยิงข้างๆเลยเนี่ย
ยิงไม่โดนครับผมหลบ เรือมันสายไงปืนมันจะ
มีมีคนฝากถามว่าชีวิตมีปัญหาหรือเปล่าทำไมต้องมาเป็นโจร
นี่หลอกด่าหรือเปล่า
เขาถามว่าเผื่ออยากได้อะไรขาดเหลืออะไรคุณโจรว่าไง
เออไม่อยากได้อะไรเลยอยากได้กับตำรวจเมื่อกี้เดี่ยวๆได้เปล่าอ่ะ
มีมีมีอะไรที่ตำรวจจะช่วยได้หรือเปล่าคุณโจร
เดี่ยวๆกับตำรวจเมื่อกี้ ไอ้ตำรวจหัวฟ้าผมก็มอบตัวเลย
อะไรนะขออีกทีนึง
ขอเดี่ยวกับตำรวจหัวฟ้าผมมอบตัวเลย
เขาบอกว่าขอข้อเสนอเดียวเดี๋ยวกับตำรวจหัวฟ้าเดี๋ยวมอบตัวเลยว่าไงสนใจปะ
สนใจปะ
สนใจไหมสนใจไหม ดวลดวลอะไรอ่ะจะดวลอะไรอ่ะ
เจ้าอะไรอ่ะเดิมพัน
เดิมพันพันหนึ่งโอเคไหม
ห้าแสน
ห้า ห้าแสนกีบเลยถูกไหมล่ะ
ห้าแสนวัด
โอ้เวอร์มาก
ดอลลาร์ อ้าวทำไมอ่ะก็เขาปากดีไปผมก็หงุดหงิดอ่ะผมก็อยากหงุดหงิดกับเขาบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าขอเดิมพันห้าแสนวัดดอลลาร์เขาบอกเงี้ย
เอาเปล่าอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
หมัดเปล่าวะ
หมัดเปล่า เขาบอกว่าอะไรก็ได้หมัดเปล่าก็ได้
ขับรถก็ได้นะ
เขาบอกขับรถก็ได้นะ เอ้าโจรรถปุ๊กปิ๊กตำรวจรถตำรวจโอเคไหม
เอออันนี้น่าสนใจทุก
<laughs> โอเคนะถือว่าดีลจอดลีงั้นนะ
ไม่ใช่
เอ้าก็เมื่อกี้บอกว่าน่าสนใจอ่ะ
มันได้ที่ไหนเล่า
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเคโอเคไม่ได้ไม่ได้
มันยิงก็ตามไม่ทันใช่ไหมล่ะแล้วมันไม่มีหมด
โอ้โห ลูกกระสุนแบบว่าจะหมดแล้วเนี่ย
มันไม่หมดเหมือนกัน taser อ่ะ
ใช่เหรออ๋อบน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 เรือมันมีที่ชาร์จแบตไง
ใช่ ถูกมันเสียบที่ชาร์จได้มีหัวชาร์จ
ถูกถูก แสนห้า
เออ เออยังใครดักชาร์จมั้งนะเดี๋ยวก่อน
ตีตำรวจจะไปกดเรือมาไล่แล้วว่าไง
เออ มันไม่ใช่เรือตำรวจนะครับมันได้ไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ตำรวจผมก็ไม่ยอมโดนจับนะผมบอกก่อน
เออว่ะก็ถูกก็ถูกอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก
ฮัลโหลพี่
น้อง
ไปอันเจลน้องหน่อยดิ
น้องหน่อย
ได้นะนะ
แต่เท่าไหร่
ไม่รู้ทำบัตรอันเจลให้น้องหน่อย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ
คือตอนเนี้ยทางเลือกมันมีอยู่สองทาง
ไม่แป๊บนึงทางเลือกอะไรคนโดนจับที่มากับผมโดนเหตุการณ์เลย
ไม่ไม่ไม่ทางเลือกผมเนี่ยมันมีอยู่สองทาง
อ่ะ
ระหว่างตายเอง กับตายว่าไงมีอยู่สองทาง
อ๋อมีให้เลือกเยอะนะเนี่ย
ถูกโคตรเลือกได้อะดูดิ
ไม่แล้ว แล้วฟังผมนะ
อ่าว่าไป
คนที่โดนจับล่าสุดโดนคดีอะไร
อ่ะ คดีอะไร คืออะไรอ่ะ
โดนจับเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งโดนจับเอง
อ่ะทำไม
อ่ะโดนคดีอะไรอ่ะ
คดีทะเลาะวิวาทหลบหนีใส่หน้ากาก
อ่ะ
What
แล้วมา
คดีอะไรวะ
อ้าวแล้วแล้วมาบอกว่าผมเป็นโจรได้ไงอ่ะ
เอ้ยทำไมทำไมถึงไม่มีคดีปล้นกรรโชกทรัพย์อ่ะทำไมถึงมีทะเลาะวิวาทหลบหนีใส่หน้ากากอ่ะ
เห็นไหมผมบอกแล้วผมไม่ได้เป็นโจร ผมพูดถูกไหม ผมบอกแล้วเสียเวลาเปล่า
อ้าว ทำเพื่อใครอ่ะ
แล้วใส่ข้อหาผมด้วยเดี๋ยวเราคุยกันหน่อยเดียวไม่เราคุยกันหน่อยเดียว
มัน ทำเพื่อใคร
คือบอกว่าผมเป็นโจรได้ไง ผมบอกว่าผมทำอะไรผิด
งั้นเราก็ต้องโดนทะเลาะวิวาทด้วยไงโอเคไหม
อ้าวแล้วแต่บอกว่าผมเป็นโจรถูกไหม
ก็คือแบบว่า
มันเลยทำให้ผมหนีถูกเปล่า
ไม่ก็คือตอนเนี้ยแบบว่าเขาบอกว่า เอาเป็นว่าเราต้องโดนด้วย นั่นแหละ
ผมโดนผมก็โดนข้อหาอะไร
ถูก
ผมโดนข้อหาสมรู้
ทะเลาะวิวาทใส่หน้ากากกับเขานั่นแหละ
สมรู้ ถูกไหม ผมจะโดนสมรู้
สมรู้เออถูกสมรู้ก็สมรู้
แล้วผมทะเลาะได้ไง แล้วบอกว่าผมเป็นโจรมันมันแตกต่างกันมากเลยนะ
ถูกถูกถูก ไม่ก็ความหมายในคำว่าเป็นโจรก็คือเรามากับโจรเรามาด้วยกันเป็นเพื่อนกันก็ต้องโดนด้วยกัน
แต่เมื่อกี้คนคนไม่แต่เมื่อกี้คนที่โดนจับก็ไม่ใช่โจร ถ้าโจรมันต้องปล้นทรัพย์ถูกไหม
ไม่แต่คือแบบว่าเขาเขาก็บอกว่ามันสู้ด้วยกันไงก็เลยเป็นทะเลาะวิวาทไง
อ้าว ก็ถูกแล้วทำไมตอนที่ผมถามจะบอกว่าผมเป็นโจรล่ะ
ก็เป็นโจรในความหมายคือว่าเรามาด้วยกัน
มันไม่ใช่อ่ะดีๆโจรก็คือโจรอันนี้คุยด้วยเหตุผลละ
ใช่ไหม โจรเอาเอาแบบนี้เอาแบบนี้ถ้าสมมติว่าคนตีกันเรียกว่าโจรหรือเปล่า
ไอ้ที่บอกว่า ไอ้ที่บอก ไม่เรียกว่าโจรเรียกทะเลาะวิวาท
ให้เรียกว่าอะไร ไม่มันก็ต้องเรียกว่าโจรหรือเปล่า ถ้าเขาตีกัน
อ๋อทุกอย่าง ไอ้ทุกอย่างการตีก็ถือว่าโจรนะผมจะจำคำตรงนี้ไว้
ไม่ไม่ถ้าเขาตี ไม่
โอเคไม่ไม่ต้องกันแค่นี้
ไม่ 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 โอ๊ยปวดหัวโดดลงน้ำได้ไหมนี่
ไม่อ้าวอันนี้ผมคุยด้วยเหตุผลถูกไหมถ้าสมมติเราคุยกันว่าถ้าผมแค่ทะเลาะวิวาทผมก็คงมอบตัวไปแล้ว
ก็ถูกก็ถูก
แต่อันนี้บอกผมว่าเอ้ยผมเป็นโจรนะผมต้องโดนด้วย
ก็ถูก
ผมก็ต้องหนีหรือเปล่า
ไม่ เอาเอาแบบนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกันแล้วจะรู้ไหมว่ามันคือคดีอะไร
อ้าวไม่แต่ตอนแต่ตอนที่ผมถามมีคนบอกว่าผมเป็นโจรถูกไหม
นั่งอยู่ด้วยกันนี่ ก็ถูกแต่ว่าผมนั่งอยู่กับโจรนี่แล้วผมจะรู้ไหม
ไม่แต่ก็ต้องคุยก่อนสิว่าถ้าสมมติไม่ได้บอกว่าผมเป็นโจรผมก็อาจจะไม่ต้องหนีแล้วก็ได้ถูกปะ
นี่คุยกันอยู่ถูกไหมนี่คุยกันอยู่
อ่าถูก
ก็คือตอนนี้ไม่เป็นโจรแล้วเป็นคดีทะเลาะวิวาทโอเคไหม
โอ้แต่ก็ต้องคุยด้วยเหตุผลสิว่ามันแบบนี้มันก็ไม่ใช่ปะ
มอบหรือเปล่า ก็เขาบอกมาอย่างนั้น
อ้าวแล้วเขาบอกแล้วเกี่ยวอะไรผมเนี่ย
แต่เรามาด้วยกัน
ผมไม่ผมแค่มาผมแค่ไม่ผมแค่ไม่ชอบมันอะไรก็ไม่รู้อะเอาไปไปมามามันโอ้ คืออะไรอะ
ก็ถูกก็ถูก อย่าว่าแต่โจรงงเลยตำรวจยังงงเลยช็อตเนี่ยเอาจริงนะ
เสียเวลาเปล่าด้วย แล้วบอกว่าทะเลาะวิวาทแล้วคู่กรณีโดนจับไหม
นั่นน่ะสิก็ยังงงอยู่ เอาเป็นว่า ตอนเนี้ยผมก็ตอบอะไรไม่ได้จะโดดลงก็โดดไม่ได้เข้าใจผมนะโอเคไหม
ทะเลาะวิวาทคนเดียวเหรอแบบนี้มีด้วยเหรอชีวิต
ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปคุยแล้วกันแต่ตอนเนี้ยเอาตรงนี้ให้จบก่อนโอเคไหม ผมก็งงเหมือนกันอยากคุยมากเลย
อ่ะเข้าเมืองเหอะ
โอเคไปเลยเข้าเมือง
แล้วบอกว่าคนจับเมื่อกี้คนจับน้องผมไปคุยยาวเลย
อะไรนะขออีกทีนึง
เรียกคนที่จับน้องผมมาด้วย
เรียก คนที่จับน้องผมมาด้วย
ยังไงจับผมได้อยู่แล้วไม่ต้องความเสี่ยงนะครับเดี๋ยวไปคุยตรงนู้นเลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปคุยบนบนเมืองเลยเอาเอาตำรวจคนที่จับน้องเขามาด้วย เขาเขามอบแล้วเขามอบแล้ว มาเลยมาเลยต้องลองคุยผมผมก็ไม่รู้ไงเพราะว่าผมก็อยู่บนเรือกับเราไงถูกไหมผมก็ยังงงเลยว่าคดีทำไมถึงออกเป็นทะเลาะวิวาท
เดี๋ยวไปจอดอยู่ท่าเรือข้ามฝั่งนะครับ แล้วก่อนที่จะทะเลาะวิวาทบอกว่าผมเป็นโจรด้วยแล้วน้องผมเป็นโจรอีก ไม่ต้องชนแล้ว
มันต้องชนแล้วต้องชนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจอดแล้ว
คุยกันหน่อยไหมคุณตำรวจคุยกันก่อนไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะไปนอกไปผมจะไปเก็บเรือให้อะ
อ่าเขาเขาแจ้งว่าเขาจะมอบเขาแจ้งว่าเดี๋ยวเขา
โอ้โหแล้วคุณตำรวจคนข้างๆกูพูดบอกใครเนี่ย
นั่นน่ะสิ ไม่ไม่เขาจะยอมแล้วไม่ต้องชนไม่ต้องชนแล้วเมื่อกี้ก็บอกอยู่
คุยบอกใครอะคุณตำรวจ
ไม่ไม่คือคือเขาจะบอกว่า ตอนแรกบอกว่าเขาเป็นโจรถูกไหมแล้วทำไมคดีมันถึงออกมาเป็นทะเลาะวิวาท เนี่ยเนี่ยเรามาคุยกับเขาพี่ยังงงเลยนะเอาจริงนะ
ถ้าสมมติมันแค่ทะเลาะวิวาทแล้วบอกว่าน้องผมไปทะเลาะกับคนอื่นแล้วผมมาส่งน้องผมทะเลาะกับคนอื่น ผมจะโดนอะไรอ่ะ ผมจะโดนข้อหาอะไรครับมาส่งคนให้ตีกันเหรอนะ
อันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยครับไปคุยกัน ไม่เอาเลยพี่เอางั้นเลย ล็อกไว้เราแล้วทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เลย แป๊บแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เอาฮอเอาฮอลงมารับเขาหน่อยดิ ต้มต้มเราเข้าไป
พี่นิ้วเกือบล็อก
จับจับเขา ล็อกล็อกแขนเขาหน่อยเดี๋ยวค่อยอันนี้กัน
แล้ว
แล้วผมไปตำรวจอีกคนก็ได้ครับ
รอรอรอ
แจ้เช้าไงบ้างพี่ชมชมวิวพี่อะ
ขออนุญาตล็อกแขน
อ่ะ
อะไรนะ
อนุญาตนะครับ
ชมวิวพี่เป็นไงบ้าง
แล้วผมไม่ไปผมไปตำรวจคนที่มาผมก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยที่สอนอก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเรียกให้
ไม่เป็นไรครับ
แคสเหรอแคสตรงเกาะเหรอ
คนที่จับเขามาเอ๊ะ ใครนะคนคนที่คุณนั่งไปด้วยเหรอคะหรือไง
ใช่ครับเดี๋ยวไม่คุณตำรวจคนนี้น่าคุยง่ายสุดครับ
โอเค คนที่นั่งกับผู้ต้องหาค่ะค่ะไปสอนอหน่อยพี่ได้ได้เจอสอนอ
อ๋ออาชาอาชา
ใช่ว่าผม
ไออาชาอาชา
ผมไม่ได้สนใจเรื่องยศอะครับแต่ผมสนใจเรื่องรู้เรื่องไม่รู้เรื่องมากกว่า เช่นคุณตำรวจคนนี้ก็พูดไม่รู้เรื่อง
อาชาอาชาที่สอนอ เคสในคุกใหญ่ หมอมาขอตำรวจอะขอตำรวจไปคุกใหญ่คนหนึ่ง